สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องออโต้ล้อแม็กนะครับผมวันนี้ก็จะพามาชมล้อมือ2ขอบ18นะครับผม เป็นล้อขนาด6รูนะครับผมขนาด6รูสำหรับกระบะยกสูง ทั่วไปนะครับผม เราไปชมสภาพกันเลยนะครับผม ครับสำหรับชุดนี้นะครับผม นะครับ ล้อก็จะมีรอยเกลือบ้างนะครับผมตามการใช้งานนะครับผม นะครับ ประมาณนี้นะครับผมล้อสภาพล้อนะครับผม มีรอยเกลือบ้างนะผมตามการใช้งาน สภาพโดยรวมนะครับผมก็ สวยงามนะครับผมโดยทั่วไปนะครับผมสวยงามเลยนะครับ นะครับสภาพล้อนะครับผม ก็จะสภาพใกล้เคียงกันนะครับผม มีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับผมเป็นรอยเกลือนะครับผม ตามอายุการใช้งานแหละครับผม แต่รอยเบียดรอยไอเนี้ยแทบไม่มีนะครับรอยตำหนิแทบไม่มีนะครับชุดนี้ สวยจริงๆนะครับผม เนี่ยครับผมสภาพล้อก็จะประมาณนี้นะครับผม เป็นล้อขนาด6รูนะครับผมสำหรับกระบะยกสูงทั่วไปนะครับ นะครับเป็นล้อเวลนะครับผมล้อเวล นะครับ ภาพก็จะประมาณนี้นะครับ โดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับผม โดยรวมถือว่าสวยงามนะครับผมสำหรับล้อชุดนี้นะครับ นะครับ ครับสำหรับล้อชุดนี้นะผมก็มาพร้อมกับยางเบอร์265 60 18นะครับผมปี18นะครับผมยางยี่ห้อวูเวอรีนนะครับผม เราไปชมสภาพยางกันเลยนะครับผม นะครับผมสำหรับยางเส้นแรกนะครับผม นี่ครับยางสวยนะครับผมยางสวยดอกเต็มเลยนะครับผม นะครับ ยางก็สวยทุกเส้นนะครับผมยางสวยทุกเส้นนะครับผมยาง265 60 18ปี18นะครับผม นะครับ สวยๆทุกเส้นเลยนะครับยาง เนี่ยครับผม ยางนะครับผมสวยๆเลยนะครับเนี่ยครับ ครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมล้อชุดนี้นะครับผมทางร้านของเราก็ขายอยู่ที่ราคา10,000 บาทนะครับผมสำหรับล้อชุดนี้นะครับผมราคา 10,000 บาทนะครับผม ล้อขอบ18นะครับผมล้อขอบ18ขนาดยาง265 60 18ปี17นะครับผมราคา 10,000 บาทนะครับผมสำหรับท่านที่สนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0857743191นะครับผมหรือว่าจะเป็นไลน์ก็0857743191เหมือนกันนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ